อ่า เจอได้แล้วครับพี่น้องครับ ยามมองครับพี่น้องครับ ไอ้วะ โอ้มาแล้วครับพี่น้องครับ หนึ่งตัวว่าซั่น เดี๋ยวพามาชม ยามมองครับพี่น้องครับ นี่โอ้ ลมเยอะหน่อย ข้างหัวใช่ไหมเนี่ย โอ้ มองยักเส้นนี่มองยักเส้นนี่ เออถือแล้วครับพี่น้องครับ ปลายังอ่ะ อ๋อหาเส้นถือ มองหาเส้นมาเนี่ย ปลาเจ็ดเส้นมันใหญ่ปานนั้นบ่ ปลามันหมันเนี่ย ปลายังอ่ะ มองห้าเซนนะครับตอนนี้ กู้ครับตอนนี้กำลังกู้มองอยู่ครับตอนนี้ นี่ครับบรรยากาศ ฮะ ต้มแล้วต้มแล้วยังไงยังไงยังไง โอ้ น้ำขั้นน้ำขั้น
กันครับ
โอ้ดังเซน ดังเซ ขอนมาอย่างดีครับ ขันเป็นผงเลยเด้อ เอา
บอกไปบอกผู้เดียวได้บอกทั้งผัวทั้งเมียพ่อ
เอาเป็นผงเลย
ร่วมกัน กูเห็นตัวแห่ง เรือเรือมันกันแม่นี่กู
ล้างมือเลยครับ
แม่นอยู่บ่
อืดโอ้
แม่นอยู่บ่
น้ำมันน่าจะน้ำต้มเนาะ
ปูนมึงจำได้แต่บ่เก่งกับเอกตัว
อืด
บอกอีหยัง
อืด
เจ้าก็บอก
อืด
กูเกิดน้ำกันกอดข้อให้น้ำกันตัว
ขั้นเป็นผงเลยครับพี่น้องครับ ครับ
แม่นอยู่บ่กินกันกับเมียนอนใส่เงินกู
เดี๋ยว
เรียนเฮา
น้ำขั้นน้ำขั้น ครับ เออเป็นผงเลยพี่น้องครับ นี่
เยี่ยงเนี่ย
ขั้นจนเป็นผงเลย ปลาแดก
โอ้มันจะเก่ง
ต้องหันหลังเทร่วงยอน
ถ้ากูเห็นพวกหมากูตีนอยู่อย่างนี้
เอ อยาจ้าอากาศก็ตรงนี้
สุดยอด เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ครับพ่อครัวสหริต อืม สีสันสุดยอดครับพี่น้องครับไม่อยากพลาดเลย ถ้าได้กินนี่ ถ้าได้สดบวงนึงนี่บ่ว่างบวงครับบวงนี่เน็บตีได้แห่เลย เออสุดยอด
มา
เดี๋ยว เรียบร้อยป่ะเนี่ย
ตาย พี่อยู่พี่อยู่พี่ตัวพี่
มา
จืดจืด
ชิมทวนตัวพี่น้องฟังไป
นี่
นี่ครับ
นี่น้ำอยู่ฟังคุณ
นี่ โอ้
แบบบ้านๆแบบบ้าน
อืมกินมันมากครับเรือ ไข่สุดตัวครับ
ๆอะไรความ
เพีย
เอาถือ
ไข่ไข่สุดตัวครับมึงครับมึงไข่
เอาข้างมาทาเนี่ยเอา
สุดยอด อ่ะเดี๋ยวจะไม่กินกันเนาะอืม สุดยอดอีก
ใช่ไหมลูก
แซ่บแซ่บ
ไม่ได้จอดแล้วพัก
ฮะสวัสดีพี่น้องปองไปสู้ทุกคนอีกเช่นเคย สวัสดีสาธิตแต่ต่ำ โอ้กวนแมคโครหรอวะเนี่ย ตัวอะไรก็ดี แมคโครหรอกวน นะครับมาพี่น้องครับกินข้าวนำกันครับพี่น้องครับ เดี๋ยวพอแล้ว
เนี่ย
นี่ ก้อยปลา ปิ้งปลา ฮะ เด็กเอาของคนนี้เอาของให้คนไหนคนนี้นั่น ขนมเพียงกับเพียงครับเพียงนี้
เอามาเดี๋ยวเดี๋ยวทำหนึ่ง
น้ำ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 
น้ำเนี่ย เนี่ยมันบ่มักตัวนี่
อิหยังบ่มัก
นี่ละโอ้ยบ่ค่อยมักปานใดเลย
บ่ค่อยมักบ่
เออ
กินของอะไร
เด็กอาทิตย์เด็ก
มันเป็นจังไดกินข้าวบ่ได้มันแก่นบ่
ปั่นปั่นวันนี้ปั่น
แก่นบ่ นะครับ
ทำยังไง
ไข่
ไข่ เอาไปแดกกันเพื่อนเนี่ย
แสนเต็มเพียงครับ
อืม
ไม่แห้งนะ ข้าวแบบซุป
เบิ้งครับเบิ้งครับนี่ เอาเว้ย
เนี่ย
หัวปะเนี่ย
โอ้ปะเนี่ย น้ำตาแตกอะไรมัน
เดี๋ยวเดี๋ยว ตาแตกแล้วเพิ่งมา
อะไรเนี่ย
นี่ต้ม
แบบ
นี่เอาใส่นี่นี่
เอาใส่ถ้วยอันนี้
ใส่ตัวหน่อยนี่
อันนี้แบบทุก
เดี๋ยว
ใส่ถ้วยเอาต้มใส่ตัวไหน
นี่ใส่ตัวหน่อย
เอาวงวงวง
หอนได้เพื่อน
ยังร้องมาทำไมยังไม่ไป
เฮ้ยมันเออ เอาลงไป
เอาลองลองลองลงไป
ใบขาวใบขาว
ป้อนป้อน
กินข้าวแซ่บกินข้าวแซ่บโอ้อะไรอะไรอะไร
แกงหัวมันยอดเลย
สองครับ
โอ้ย
ของแท้ครับพ่อแม่พี่น้องพอไปสู่ทุกคน
เอาเอา เอาไปกินเจ๊เดียว
จอนมาเนี่ยเขาจะหนามมัน หมูทุกคนนี่คือไอ้ปัว เออบัดนี้มันสิมีอีกแน่
นั่งนี่นั่งนี่
เด็กเด็กอ่ะ
ทุกคนครับสวัสดีครับทุกคนทุกคน
เดี๋ยวจะพาไปกินแล้วเดี๋ยวจะพาไปยามม่องต่อ
อู้
ลงเรือน้ำกันหน่อยหน้าเป็นทุกคน
เออ
เสียบจม
อืม นี่สามคนแม่
จมจมจม
โอ้มาเลย โอ้
โอ้
เห็นใครก็เลยเนาะ
นักใคร
บีอย่างเดียวเลย แม่นแม่นเหนียวมือนี่เหนียวตีน
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวไป
อืมตักมา
ใน
คือเรา ส่วนไม่ถูก
ฮะ สุดยอดปะ
พี่บอกครับพี่บอก
นี่
มาครับผม
สุปนี้ว่าสุดยอด
แต่ปานเขาก็มือเท่ากินเนี่ย
ส่วนนี่สิเพิ่มมัน
สุดยอด ส่วนมันจะการเป็นส่วนเนี่ย
ยังอีกนะ
นี่
อะไร
ต้มต้มยับเข่าตัวแค่คือเคยไหมเฮียเนี่ย
โอ้ยครับเอาตัว
เคยไป
นั่งไก่
แต่ว่าจะจับเลยจะดิ
ยับไปดิมันวิ่งมันวิ่ง
ย้ำมาพี่ได้แล้ว
โทษโทษบักโดดมาเนี่ย
โอ้โดดมาเนี่ยน่ะอ๋อ
เนี่ยสองมวยบ้างอยู่หันน่ะ
โอ้ยก็ใหญ่เนี่ย
อ่ามา
ฮะสุดยอดเลย
โอ้ยไม่อยากเลย
แซ่บครับ
สาธิตอุ้ย
กินอะไรก็แซ่บถ้ากินอยู่ข้างช้า
หากันไหม
ถ้าเอาเมื่อบานนี่เลี้ยวรถ
เรื่องหากันอย่ากินน้ำกันเนี้ย
โอ้มันอยากมาได้กิน เป็นแมงไข่กัน
เสียไหม
น่าทาน
กูจะเรียกว่าบ่เบิด
นี่สักครู่
แม่บ่เบิด
ต้องเขากันครับ
อืมเยอะไม่ยังต้องหอม
ก้อยปลาต้มปลาปิ้งปลาต้องกินกับวิสกี้ขาว ให้หน่อยจะพานรวมครับ
มาไว้
หรืออีกชื่อหนึ่งคือน้ำตาสาววาริน
เอ
เออ โอ้
เอา
เอา
ก่อนดีวะ
ไอ้เจ้าไอ้เจ้า
ผู้ใดอ่ะ
เอาวะวะ
ไอ้
อ่า
ข้ามไก่ถึงช่วง
เนี่ยเอาเอาเอา
ข้ามไก่ถึงช่วงทางก่อน
ไอ้เทีย
ยังเสียมยังเสียม
มันนี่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 
โอ้สาธิตหิวแห้งครับพี่น้องครับ
น้ำไม่เรือ
ต้มเด็ดมาก
โอ้เฮ็ด เฮ็ดเนี่ย
น้ำเลย
โอ้เหลือตากตึ
เออเออเอ็ดต่อ
ไอ้ปรุงต้มมาคือเด็ดแต่ว่า
ดๆๆเลย ที่เด็ดได้มั้ย
โอ้เด็ดเลย
เอาอย่างพอแท้
แต่มันผสมเนาะ
อืม
ผสมมาพอเนาะ
สมมติ
สำแล้วเจ้ากินมะขามเบิดเนาะ
ข้ามเอาไปกิน
เออโอ้ยซ้ำนี่ก็แซ่บแล้ว
ครับ
มะขามมาใส่ต้มจะได้ไปกินกับเราเบิด
นิดเอาน้อยบ่
ผมน้อยหนึ่งเสียบแห้ง
ตัดสมน้อยหนึ่งสมมาพอ
ทานคือเก่า
เจ็บ
โอ้เหลือแต่ไข่เนาะหัวหน้าเนาะ
มาไข่มาไข่
หลากหลาย
อืม
กินหัวเนี่ย
มันมีกลางเนี่ย
เอาเอาตรงหัวไปให้ มันยังกระเชียบอะไรแล้ว
หัวไปเสียมาพวก
อืม
เออกินโนด
กินรสกินอะไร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 ก็ดีใจน้ำ
เอาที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  เอา
เอาแม่จ้าดึงไหมแม่แม่
จัดไปจัดไป
กินไปแล้วนี่ กินไปแล้วมัวแล้วนี่
ว่างว่าง
อยู่
กินแต่เราอะไรคือว่า
ว่าง อ่า ผมเนี่ย
ผมมาย่านเนี่ยแต่ผมเฮ้ยเจ็ดบัดอีนี่
เฮ้ย
โอ้เก่าเฮีย มาทาน
เอาละเอาใครใครใคร
ครับ
ผมมาหลายโอ้ย
แก้ว เฮ้ย
บ่คมหนอ
สุดยอด
ทีที